วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พันตำรวจโทธนาธิป เข่งคุ้ม รองผู้กำกับการปราบปรามสภ.เมืองอุดรธานี พันตำรวจตรีพัฒนวงศ์ จันทร์พล สารวัตรปราบปรามสภ.เมืองอุดรธานี พร้อมด้วยตำรวจสืบสวนชุดอัศวิน ร่วมกันแถลงข่าวจับกุม นายสิริพงษ์หรือแบงค์ เทียมทนง อายุ ยี่สิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ หกสิบสี่ทับยี่สิบสาม ถนนศรีชมชื่น ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เป็นพนักงานขับรถขนสัมภาระของสายการบินนกแอร์ ในข้อกล่าวหาลักทรัพย์ในท่าอากาศยานที่จอดรถหรือสาธารณสถานสำหรับขนถ่ายสินค้าหรือในยวดยานสาธารณะหรือรับของโจร พร้อมด้วยของกลางแท็บเล็ตยี่ห้อซัมซุงโน้ต สามจุดศูนย์ สีขาวราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ซึ่งเป็นทรัพย์สินของพันตำรวจโทธนาธิป เข่งคุ้ม รองผู้กำกับการปราบปรามสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานี พันตำรวจโทธนาธิป เข่งคุ้มเปิดเผยว่าเมื่อวานนี้ตนถูกคนร้ายลักเอาแท็บเล็ตที่เก็บอยู่ในกระเป๋าสะพายหลังจากโหลดกระเป๋าขึ้นเครื่องบินของสายการบินนกแอร์จากสนามบินดอนเมืองกรุงเทพมหานครเพื่อเดินทางพร้อมกับครอบครัวกลับมาที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อถึงท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานีและกลับมาถึงบ้านพักปรากฏว่าทรัพย์สินดังกล่าวหายไปจึงย้อนกลับมาหายังสนามบินพร้อมกับตำรวจสืบสวนโดยสงสัยคนร้ายน่าจะเป็นพนักงานขนถ่ายสัมภาระออกจากตัวเครื่องบินจึงเข้าไปสอบถามผู้ที่เกี่ยวข้องของสายการบินให้เรียกพนักงานขนสัมภาระจากตัวเครื่องบินมาทำการสอบสวนจนทราบว่าคนร้ายที่ก่อเหตุคือนายสิริพงษ์หรือแบงค์เทียมทนงและนำตัวและนำตัวเข้าตรวจยึดของกลางที่บ้านพักซึ่งอยู่ใกล้กับสนามบินประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรควบคุมตัวมาสอบสวนที่สภ.เมืองอุดรธานี จากการสอบสวนนายสิริพงษ์หรือแบงค์เทียมทนงให้การรับสารภาพว่าทำงานเป็นพนักงานขนสัมภาระอยู่สายการบินนกแอร์มาสองปีเพราะมีความชำนาญในการขนสัมภาระกระเป๋าเดินทางจำนวนหนึ่งร้อยใบภายในเวลาไม่เกินสิบนาทีโดยก่อนหน้านี้หนึ่งสัปดาห์ตนเคยก่อเหตุลักทรัพย์ในกระเป๋าผู้โดยสารซึ่งเป็นที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ขณะปฏิบัติหน้าที่โหลดสัมภาระออกจากเครื่องบินและครั้งนี้ก็เช่นกันเมื่อได้ทรัพย์สินแล้วจะนำไปเก็บไว้ที่บ้านพักแล้วย้อนกลับมาทำงานตามเดิมที่ทำไปเพราะเกิดกิเลสอยากได้มาเป็นของตนเองและไม่ทราบว่าเป็นของตำรวจหากรู้คงไม่กล้าลักเอาไปอย่างแน่นอนคงเป็นเพราะคราวซวยที่มากระตุกหนวดเสือถูกจับกุมได้ในที่สุด พันตำรวจโทธนาธิป เข่งคุ้มกล่าวต่อว่านอกจากนี้ก็ขอฝากเตือนภัยถึงพี่น้องประชาชนว่าอย่าได้ประมาทถึงแม้ท่านจะเดินทางด้วยสายการบินซึ่งพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่คิดว่าความปลอดภัยจากโจรผู้ร้ายหรือแทบจะไม่มีเลยแต่ได้เกิดขึ้นแล้วกับตนเองและตำรวจเชื่อว่าคนร้ายรายนี้น่าจะก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งและเป็นขบวนการแต่ทางพยานหลักฐานเราไม่สามารถสาวถึงตัวการที่อยู่เบื้องหลังจึงขอเตือนว่าอย่าได้ไว้วางใจเก็บทรัพย์สินที่มีค่าไว้ในกระเป๋าเดินทางที่โหลดขึ้นท้องเครื่องบินอย่างไรก็ตามตัวเราต้องป้องกันตนเองก่อนเช่นหากเก็บทรัพย์สินมีค่าภายในกระเป๋าเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางโดยสารรถประจำทาง ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินของท่านเอง